It's all the things you never show.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักเทรดทุกท่านนะครับมาพบกับ EP นี้นะครับเป็นการสอนเกี่ยวกับประสบการณ์ล้วนๆนะครับสำหรับการเทรดนะครับเวลาเนี่ยที่ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเทรดด้วยสัญญาณ Sigzy นะครับ นะอันนี้คือสัญญาณสดๆเลยนะครับ หลายคนก็เห็นว่ามี6ช่องเนอะนะครับแต่ละช่องเนี่ยก็จะเป็นแต่ละคู่เงินใช่ไหมครับนะครับเวลาทรงที่มันแบบว่าไม่ค่อยน่าเข้าทรงไหลๆนะฮะที่ผมจะเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับทรงไหลๆเป็นยังไงครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอันนี้นะครับ ลองดูนะครับกราฟอย่างเงี้ยนะฮะ มันไหลขึ้นมาอันนี้คือลอสแล้วนะครับผมแคปไปให้ดูนะครับมันก็จะ เขียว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 เห็นไหมนะครับมันเหมือนแรงมาส่งขึ้นนะครับแล้วก็ไม่มีแผ่วเลยแท่งเต็มแท่งเต็มหมดอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะดูอันตรายนะครับเนี่ยพอมันปลายปุ๊บมันก็ยังเต็มอย่างเงี้ย มีสิทธิ์ที่จะนะครับไปต่อนะครับเพราะว่ามันไม่มีการย่อแบบว่าให้มันดูหมดแรงอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากราฟแบบนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็อย่างเช่น อันต่อไปนะอย่างเนี้ยเดี๋ยวบอกว่าเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยนะครับทุกคู่เนี่ยไม่ค่อยน่าเทรดเลยเห็นไหมนะครับมันไหลๆแท่งเล็กๆอย่างเงี้ยอันตรายมากนะครับดูอันตัดไปนะครับอันถัดไปอันนี้ก็ แต่ว่า ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันดูไหลๆเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมาถึงมันไม่ลอสเพราะว่ามันมีจังหวะที่มันโชคดีอะฮะคือมันกลับตัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทรงเนี้ยเอาจริงๆก็อย่าพยายามเทรดจะดีที่สุดนะครับและอย่างอันนี้ด้วยนะครับไส้เยอะๆอย่างเงี้ยอันตรายมากนะครับเพราะมันไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะแรงมันไม่ค่อยจะ เยอะไปทางใดทางหนึ่งเนาะนะครับมันก็จะวิ่งนะแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะ พอมันเป็นช่วงเงี้ยปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็จะวิ่งขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะไปทางเดียวกันสักระยะหนึ่งเลยนะถ้าเกิดว่าสัญญาณมาเนี่ยเห็นไหมฮะ1 2 3 3แท่งลอสแน่นอนนะครับเราก็จะ คืนเงินให้ตลาดไปเรียบร้อยเลยนะครับ ต้องระวังนะครับประเภทนี้นะครับอันนี้คือทรงของ แท่งเทียนที่มาให้ดูนะฮะแล้วก็ยังมีอันนี้อีกนะครับ อย่างเช่นอันนี้ คล้ายๆกับตะเกียบเนาะนะครับมาเป็นไส้เยอะๆเยอะๆแล้วก็มาเป็นขึ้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 นอย่างเงี้ยนะมันก็จะดูไม่ค่อยน่าเทรดนะครับอย่างอันเนี้ย ขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าจบด้วยอะไรนะนะครับบางทีเนี่ยถ้าเจอกราฟแบบนี้นะครับเราอาจจะเข้าโดยวิธีการเข้าไม้3ก็ได้นะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะครับเพราะยังไงเนี่ยยังไงเราถ้าเราจะเข้าไม้3แล้วก็เสียน้อยกว่าเดิมเยอะเนาะนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม้3แล้วไปลงราคาไม้3ลง3เท่าอย่างนี้ไม่เอานะฮะ <laughs> อันนี้ก็จะหนักไปนะครับ นะครับ แล้วก็นะครับสัญญาณถ้าเกิดว่ามาพร้อมๆกันหลายๆคู่อย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องระวังกันสักนิดนึงนะครับนะฮะบางทีเนี่ยมันลอสพร้อมกันเลย 5-6 คู่ก็เคยเจอมาแล้วนะไม่ใช่ว่าสัญญาณมาทุกคู่แล้วมันจะวินทุกคู่นะครับต้องระวังเลยนะฮะสัญญาณมาทุกคู่เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่ากราฟมันดูไซด์เวย์กลับตัวดีอันนี้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดสัญญาณมาหลายๆคู่แต่ว่าทรงไม่อย่างนี้หมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ก็ loss นี่ก็ loss เห็นไหมนะครับไม่ควรเข้านะครับดูทรงแล้ว ไม่โอเคเลยไม่สวยงามนะครับแล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้อยู่เรื่อยๆนะครับคือศีล7นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการในการหลบ loss ที่ดีนะครับผมอธิบายสั้นๆดีกว่านะครับอย่างข้อ1เนี่ยเทรดหลัง loss 120 นาทีนะก็คือสมมติว่ามัน loss ปุ๊บเนี่ยก็120 นาทีเนาะนะครับให้กราฟมันเกิดการกลับตัวนะครับก็เทรดหลัง loss เนี่ย 2-3 ไม้ออกก็คือเลิกเทรดนั่นเองนะฮะ พอได้กำไรแล้วก็ชิ่งหนีดีกว่านะฮะ เพื่อไม่เป็นการคืนเงินกับโบรกนะครับแล้วก็ห่าง loss 2-3 ชั่วโมงเกินไประวังนะครับสมมติว่า win ดีเหลือเกินเนี่ย 2-3 ชั่วโมงยังไม่มี loss เลยเนี่ยต้องระวังนะครับนะฮะถ้าเกิดสัญญาณมาอีกเนี่ยถ้าไม่เข้าได้ก็ดีนะ <laughs> ถ้าเข้าก็เข้าเบาๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเข้าไม้3อะไรอย่างเงี้ยนะครับสัญญาณห่างจากไม้ที่ผ่านมาเกิน1ชั่วโมงสมมติว่าสัญญาณมันเงียบกริบเลยนะฮะห่างเกิน1ชั่วโมงก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีมันไม่เข้าเงื่อนไขแล้วมันอาจจะเกิดการไหลได้นะครับสถิติ loss ทุกชั่วโมงควรเทรด 1-2 ไม้ออกคืออะไรครับก็คือถ้าสมมุติว่ามัน loss โอ้โหผ่านไปชั่วโมงครึ่ง loss ทีผ่านไปชั่วโมงนึง loss ทีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนั้นอาจจะตลาดไม่ดีนะครับตลาดไม่ดีแล้วก็ทำให้ เราเข้าเทรดยากนะครับเพราะฉะนั้นเราทำยังไงครับเราก็จะเทรดหลัง loss นะครับทุกๆชั่วโมงนั่นแหละนะก็คือเวลามันมา loss ปุ๊บ120นาทีใช่ไหมแล้วก็พยายามเข้าไม้เดียว2ไม้เต็มที่แล้วลดความเสี่ยงนะครับแล้วเราก็จะชิ่งหนีก็รอ loss ต่อไปนั่นเองนะครับ ดูสถิติการชนะไม้1ไม้2ไม้3เป็นหลักนะครับก็เราดูที่ Telegram เลยครับแล้วก็ Telegram เนี่ยมันมีผมเปิด Telegram ก่อนนะฮะ เวลา Telegram เนี่ยมันมี ผลสถิติใช่ไหมนะครับ อย่างอันนี้นะครับมันเขียนว่า1 1 1 1เนี่ยแล้วก็มี3เนี่ยนะครับถ้ามัน1เรียงเรียงมาเลยอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับเราสามารถเข้าไม้1ไม้2ได้นะครับแล้วเกิดว่ามี3 3 3 2 2 3 3เงี้ยนะครับอันนี้ค่อนข้างอันตรายว่ามันอาจจะเกิดการไหลๆอยู่นะเพราะนั้นเราอย่าเข้าไม้1นะครับเข้าไม้2ไม้3เพื่อลดความเสี่ยงนั่นเองนะครับสถิติห่าง loss เกิน6ชั่วโมงขึ้นไปถ้ามี loss เกิดขึ้น1รอบใน1ชั่วโมงอาจจะเกิดติดกัน2รอบก็คือสมมติว่ามันไม่มี loss เลยนะ นาน6ชั่วโมงแล้วเนี่ยแล้วพอมันเกิด loss 1ครั้งเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะไม่รอ20นาทีนะครับเราจะรอ1ชั่วโมงขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะป้องกันการ loss ซ้ำนะครับซึ่งกรณีนี้มีบ่อยมากนะครับมาภายใน1ชั่วโมงเนี่ย loss อีกแล้วนะครับถ้าเรารอแค่20นาทีบางทีมันเอาไม่อยู่นะครับต้องเว้นไปสักพักหนึ่งก่อนนะฮะถ้าไม่ loss เลยทั้งวันเข้าตามรอบเทรดที่ระบบแนะนำก็คือเราเข้าตาม โซนเขียวนะครับนะในนี้จะมีข้างบนเนาะโซนเขียวนี้นะครับเราก็จะเข้าตามนี้นะครับ โซนเขียวก็คือช่วงนี้ที่เป็น 0% 0% 0% นะ 0% คืออะไรคือไม่เกิด loss ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเอาสัปดาห์ที่แล้วมาคำนวณนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่ใกล้กันก็จะทำให้สถิติคล้ายๆกันนะครับก็ทำให้เราสามารถเข้าเทรดได้ในกรณีที่มัน win ทั้งวัน win ดีเหลือเกินเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวตัดสินในการเข้านะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Stochastic นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว indicator ในการบอกนะครับว่ามันควร กลับตัวหรือยังหรือว่าอะไรอย่างนี้นะดูนะฮะมันจะใช้คล้ายกับกราฟเนาะนะครับอย่างเช่นอันนี้มันลงสุดแล้วใช่ไหมมันก็จะเกิดการตัดกันนะแล้วก็จะขึ้นเห็นไหมมันก็จะขนานขึ้นไปนะพอมันจะลงเนี่ยมันจะเกิดการตัดกันเห็นไหมมันก็จะลงอย่างเงี้ยเราสามารถเอาเทคนิคตรงนี้มาช่วยในการเทรด Sigzy ได้นะครับ ต้องแนะนำนะฮะแล้วก็ลองไปใช้งานดูผมเซตอยู่ที่933นะครับวิธีนี้นะครับ ลองไปเซตดูนะครับง่ายๆเลยนะครับช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีนะครับบางทีเราเข้าไม้หนึ่งยังเห็นว่าทรงมัน indicator มันยังไหลๆชี้แบบว่าแรงอยู่แล้วก็ไม่เข้าเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดการชนกันแล้วและตัดกันแล้วเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าไม้2ไม้3ที่เราจะเข้าเนี่ยสามารถชนะได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ 100% แต่ว่าผมว่าจะมี 80-90% ขึ้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็แนะนำวิธีเป็นเท่านี้นะครับถ้ามีสิ่งที่น่าสนใจอีกเดี๋ยวผมจะมาอัดให้ใหม่นะครับนะขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆแล้วก็ใครอยากใช้สัญญาณฟรี Sigzy ก็มี ให้ใช้ฟรีทดลองได้เลยนะครับกดมาที่ตรงนี้นะครับนี่สแกนมาได้เลยนะครับนี่ QR code นะครับสแกนเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับเสร็จแล้ว ทักแอดมินนะฮะขอใช้สิทธิ์นะฮะใช้สัญญาณฟรีว่ากันไปนะครับหรือว่าคุณจะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับมีทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็เข้ากลุ่มมาได้เลยมาเจอกันนะครับโชคดีเฮงๆครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในกลุ่มนะครับสวัสดีครับ
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you.